สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 8 แล้วหรือว่า EP ที่ 8 นะครับที่ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมถาวรนะครับโดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่อัปเดตหลังจากการปลูกผมผ่านไป 7 เดือนครึ่งนะครับจริงๆแล้วผมจะมาทำในส่วนของตัวช่วง 7 เดือน เพราะว่าคลิปที่แล้วเป็นเข้าสู่เดือนที่ 6 นะครับแต่ว่าติดช่วงสงกรานต์กลับมาก็ทำงานยุ่งๆนะครับไม่มีเวลาทำคลิปนะครับก็เคลียร์งานเรียบร้อยแล้วก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามเรื่องการปลูกผมได้ดูกันนะครับว่าหลังปลูกผมผ่านไปแต่ละช่วงเดือนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะมาให้ดูว่าการปลูกผมของผมเนี่ยช่วง 7 เดือนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าด้านหน้าเนี่ยปลูกผมขึ้นมาดีแล้วหรือยังเดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อนเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกหลายคนสอบถามเข้ามาว่าหลังจากที่เราปลูกผมไปเนี่ยผมด้านหลังหนาขึ้นไหมตัดสั้นได้หรือเปล่าอะไรยังไงไหมส่วนตัวของผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะก็ถ่ายรูปออกมาก็ไม่เห็นความแตกต่างก็ให้ภรรยาดูให้ภรรยาก็บอกว่าเอ้พี่มันก็ปกติทั่วไปนะมันไม่เห็นเหมือนกับช่วงเดือนแรกๆนะครับที่มีในเรื่องของตัวรอยที่เจาะกราฟไปปลูกนะครับก็แน่นปกติทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับให้ดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวด้านหลังของผมนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือแบบปกติก่อนนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะปัดขึ้นไปให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะไม่แน่ใจกล้องเห็นไม่เห็นยังไงนะผมก็ให้ดูประมาณนี้ละกันนะครับแต่ผมเป็นคนที่มีขนเยอะหน่อยตรงคอก็จะขึ้นมาเยอะนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้นะ นะครับอันนี้คือด้านหลังที่เขาเจาะกราฟไปปลูกนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งอ่ะค่อยๆเสยให้ดูกัน นี่ประมาณนี้นะครับก็หลังจากปลูกผ่านไป 7 เดือนนะครับเท่าที่ ผมให้ภรรยาดูก็บอกว่าปกติทั่วไปนะครับไม่เห็นความแตกต่างเลยไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราเจาะกราฟข้างหลังไปปลูกนั่นเองนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันด้านหน้าของผมนะฮะช่วง 7 เดือนกว่า 6 เดือนกว่าผมก็ว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยมั่นใจมากยิ่งขึ้นเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันก็ปกติทั่วไปเราไม่รู้เลยถ้าใครไม่ได้ดูคลิปแรกๆมาหรือไม่ได้ติดตามตั้งแต่ช่วงแรกก็จะไม่รู้เลยนึกว่าไม่มีปัญหาเรื่องเส้นผมนะครับแต่จริงๆแล้วผมเว้าไปเลยนะหรือว่าไปดูคลิปที่ผมรีวิวต่างๆก็ได้นะครับที่ผมถ่ายตัวผมเองอ่ะผมจะไว้ยาวไว้หน้าไม้ยาวปัดเป๋นะครับแต่อันนี้ผมก็ตัดสั้นธรรมดาได้แล้วนะครับตัวของผมเองเป็นผมตรงไม่ค่อยอยากโศกเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวบอกนี้ก่อนส่วนตัวของผมนะช่วงเดือนที่ 6 มาเดือนที่ 7เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างช้าๆผมยังไม่ได้หนามากนักแต่ว่าเท่าที่ดูในภาพรวมก็เป็นที่น่าพอใจเมื่อเอารูปเปรียบเทียบกันที่ผมถ่ายจากภาพนิ่งนะก็คือมาเทียบกันระหว่างเดือนที่ 6 กับเดือนที่7อ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะหนาขึ้นแต่ว่ายังไม่หนามากนะผมไปดูรีวิวบางคนเนี่ยช่วง 6-7 เดือนหนาแล้วครับเขาสามารถที่จะเสยผมแล้วโอ้โหผมแบบเป็นชั้นผมหนาเลยแต่ผมยังไม่ได้หนาเหมือนกับเพื่อนสมาชิกที่ไปปลูกหลายๆท่านนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเสยผมให้ดูอันนี้คือปรับปกติก่อนนะก็จะเห็นว่าเราไม่เห็นความแตกต่างผมว่าก็โอเคนะครับเนี่ย ปกติผมจะเว้าแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเสยให้ดูนะครับนี่ค่อยๆเสยให้ดูเห็นไหมฮะของผมก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หนามาก มันก็จะเป็นเส้นบางๆอยู่นะครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปให้ดูกันนี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับนี่ให้ดูด้านซ้ายนะครับ เนี่ยแล้วก็ด้านขวามือผมนะด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านซ้ายผมค่อนข้างที่จะแบบเป็นกังวลนิดหนึ่งนะครับมันจะช้ากว่านะครับช้ากว่าด้านขวานิดหนึ่งแต่ว่าพอพยายามถ่ายด้วยเลนส์ macro แล้วดูใกล้ๆเนี่ยมันก็เห็นลายผมขึ้นมานะครับก็ค่อยๆรออย่างใจเย็นๆไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันช่วง1ปีมันจะหนาขึ้นกว่านี้ไหมนะครับอันนี้ให้ดูกันนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คืออัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันนะครับหลังจากปลูกผมผ่านไป7เดือนกว่าๆของผมประมาณ7เดือนครึ่งก็ประมาณเท่านี้นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะถ้าแบบบางๆหน่อยก็จะเห็นว่ามันหนาขึ้นแต่ว่าถ้าไล่ไปตั้งแต่เนี้ยก็เห็นความแตกต่างนิดนึงนะครับในช่วงของตัวฝั่งด้านนี้บางๆกว่านะครับแต่ว่ามันเป็นตั้งแต่แรกแล้วฝั่งด้านนี้มันจะบางกว่าฝั่งด้านนี้นะครับ นี่ก็ให้ดูกันใกล้ๆนะครับก็ดูกันเอาเองละกันนะครับเปรียบเทียบกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเป็นที่น่าพอใจไหมแต่ส่วนตัวของผมก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับแต่ผมมาบอกนิดหนึ่งละกันก่อนหน้านี้ที่ผมเคยแนะนำเพื่อนสมาชิกไปว่าผมใช้ในส่วนของตัวยาสระผมที่เป็นของศิริราชนะครับผมเริ่มมาสังเกตในช่วงของเดือนที่ผ่านมานะครับเวลาผมเกาผมเริ่มคันศีรษะผมเกานะครับพอเกาปุ๊บเนี่ยมันมีรังแคเกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่มีปัญหาเรื่องรังแคเลยนะครับมีแค่หนังศีรษะมันนะครับต้องคอยสระผมทุกๆวันถ้าไม่ได้สระวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบโหมันเลยแล้วก็จะจับตัวเป็นกระจุกเลยนะครับก็ต้องคอยสระผมทุกวันแต่ว่าพอมาใช้ยาสระผมศิริราชเนี่ยเปลี่ยนจากเบอร์กามอสนะผมใช้ยาสระผมของเบอร์กามอสอยู่ก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับตัวการบำรุงหนังศีรษะหรือว่าบำรุงเส้นผมนะครับแต่พอมาใช้ศิริราชช่วงแรกๆก็ดีนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับหนังศีรษะไม่มันนะครับแล้วก็ใช้งานปกติทั่วไปแต่ว่ามาช่วงหลังๆมาสังเกตว่ามันเริ่มคันศีรษะแล้วก็มีรังแคนะครับผมก็เลยเปลี่ยนกลับนะครับไปใช้ในส่วนตัวเบอร์กามอสเหมือนเดิมนะครับการคันศีรษะก็ลดลงแล้วแต่ก็ยังมีรังแคอยู่นะครับก็ต้อง ใช้ไปเรื่อยๆนะครับจนรังแคมันหายไปนั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะปรับไปใช้ในส่วนตัวยาสระผมอื่นๆนะครับที่ช่วยลดรังแคที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังกันแล้วก็การกินยานะครับผมก็ยังกินเหมือนเดิมนะครับก็จะมียาในส่วนของตัวไฟนัสไตรด์ที่ช่วยในเรื่องของตัวการปรับฮอร์โมนนะครับไมนอกซิดิลนะครับไมนอกซิดิลผมใช้เป็นในส่วนของตัวทานะครับก็เป็นยาทานะครับบริเวณที่เราปลูกเพื่อขยายหลอดเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นวิตามิน2ตัววิตามินก็เป็น zinc กับไบโอตินนะครับก็ลองไปดูนะครับว่า เราทานอะไรยังไงแบบนี้หรือเปล่านะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับก็ดูจากเพื่อนๆสมาชิกที่เขาปลูกมาก่อนหน้าว่าหลังจากปลูกเนี่ยเขาทำอย่างไรเขากินยาอย่างไรกินวิตามินอย่างไรก็เอาจากของเขามานั่นเองนะครับแล้วก็ปรึกษาคุณหมอที่ คลินิกที่ปลูกด้วยว่ามันทานได้ไม่ได้ยังไงนะครับอันนี้ก็แต่ละคลินิกเขาจะไม่เหมือนกันนะครับบางคลินิกเขาก็จะมีตัวยาของเขานะครับอันนั้นก็ปรึกษากับทางคลินิกนะครับปรึกษากับทางร้านขายยาหรือแพทย์ที่เราซื้อยาด้วยนะครับเพราะว่ายาโดยเฉพาะยาพวกเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะครับ finasteride หรือว่าตัว minoxidil เนี่ยมันก็เป็นยาที่มีผลต่อร่างกายของเรานะครับบางคนทานไปเนี่ยก็จะมีผลต่อในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า อารมณ์ทางเพศก็จะลดลงนะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อต่อมลูกหมากนะแต่บางคนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปรึกษาแพทย์ก็จะดีที่สุดนั่นเองนะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีปัญหาจากการทานในส่วนของตัว วิตามินหรือว่าในส่วนของตัวยานะครับไม่ว่าจะเป็น finasteride หรือว่า minoxidil นะครับก็ปกติทั่วไปนะครับแต่ก็จะมีลืมกินเป็นบ้างนะครับเป็นประจำผมอยู่แล้วนะครับช่วงหลังๆนี้ก็จะมีลืมกินบ่อยนะครับบางทีก็ลืมกินไปวัน2วันก็มีนะครับแต่ว่าพยายามจะให้ลืมกินต่อเนื่องนะครับมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับมาอัปเดตในส่วนของตัว EP ที่8นะครับหลังจากปลูกผมผ่านไป 7 เดือนครึ่งนะครับผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงก็ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันแล้วก็ตัดสินใจกันดูละกันนะครับส่วนในตัวช่องของผมนะครับก็ไม่ได้มีแค่ในส่วนของตัวการรีวิวเกี่ยวกับการปลูกผมอย่างเดียวนะครับก็จะรีวิวในส่วนตัวสมาร์ทโฟน gadget ต่างๆนะครับแต่ว่ามันเป็นงานอดิเรกของผมไม่ใช่เป็นงานหลักนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้ลงคลิปอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกสัปดาห์นะครับหรือว่าจะเป็นทุกวันอะไรเงี้ยฮะก็จะนานๆลงทีว่างก็ทำไม่ว่างก็ไม่ได้ทำนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกหลายๆคนนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ